สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นดวงรายวันของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ยังคงเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้เด็กถือดาบ สองไม้นะคะ แล้วก็ The Lovers ในเรื่องของการงานค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะต้องเอ่อระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำจา อารมณ์ การควบคุมอารมณ์นะคะ มันจะมีเรื่องมาทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจ มันจะมีคนโน้นพูดอย่างโน้นทำอย่างนี้นะคะ ไม่ได้อย่าง ไม่ได้ดั่งใจเราสักอย่างนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะมันอาจจะเกิดความขัดแย้ง หรือบางทีมันทำให้เราเสียอารมณ์โดยใช่เหตุ พลอยทำให้ทำงานไม่มีความสุขนะ ทำอะไรก็ เอ่อ มันเหมือนเราจะหงุดหงิดไปซะทุกเรื่องอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามั่นอกมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป มันเป็นความดื้อรั้นส่วนตัว คือวันอื่นๆบางทีเราอาจจะไม่เป็นไรนะ แต่วันนี้มัน มันดูจะหงุดหงิดมากกว่าปกตินะ เพราะฉะนั้นก็ควบคุมได้ก็ควบคุม แล้วก็ตั้งสติดีๆเนาะ ฟังคนอื่นบ้างแค่นั้นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินถือว่า เอ่อ พอมีพอใช้นะคะ เพียงแต่ว่าเรา เราเองเราอยู่นิ่งไม่ได้นะ เราต้องหานู่นหานี่ทำ ต้องคิดให้ดีว่า เออ อนาคตนะ มันอาจจะไม่มั่นคงแบบนี้ไปตลอดนะคะ ต้องหาทางหนีทีไล่หาวิธีที่จะทำมาหากินเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นด้วยนะคะ คือตอนนี้มันก็พอใช้ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาในอนาคตเนาะ ความรัก คนโสดก็น่าจะมีใครบางคนเข้ามาคุยเนาะ คุณเองคุณก็รู้สึกดีกับใครบางคนนะคะ คืออารมณ์ไม่ปกติอะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่ เอ่อ วุ่นวายใจหรือคิดอะไรรู้สึกอะไรกับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะ แต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ มันคืบหน้าแค่ในอารมณ์ความรู้สึกเราแค่นั้นเอง เหมือนกับมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเราในวันนี้แค่นั้นนะคะ คนมีแฟนแม่หมอถือว่ารักกันดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ไปกินไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็มีความสุขดีนะ ในขณะเดียวกันก็บางท่าน คืออันนี้สำหรับคนที่มี มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ราบรื่นนะคะ ได้พูดได้คุยใช้เวลาร่วมกันมีความสุขดี ส่วนคนที่มีปัญหามาก่อนหน้านะ อาจจะเผชิญหน้ากับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง มีทางเลือกในความสัมพันธ์ ซึ่งต้องตัดสินใจว่า เอ๊ะ เอ่อ จะไปต่อดีหรือจะหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคงลังเลใจอยู่นะคะ คนที่ยังมีปัญหาเนาะ ก็แบ่งเป็นสองอย่างแล้วกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ The Tower สองเหรียญนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบ <coughs> ในเรื่องการงาน คนเกิดวันจันทร์เนี่ยถือว่าวันนี้นะมีเรื่องไม่สบายใจค่ะ มีความเครียด มีความกดดันจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือบางท่านมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก แต่มันเป็นความรู้สึกคุณที่ที่คุณกังวลกับสถานการณ์บางอย่างในในที่ทำงาน โดยที่เราอาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่ได้วางแผนเรื่องนี้มาก่อนนะคะ แต่ว่าถามว่าเราจะประคับประคองได้ไหมแม่หมอมองว่าคุณประคับประคองได้ แต่ว่าเราก็ต้องตั้งสติดีๆนะคะ คิดซะว่าหลายเรื่องนะคะถ้าเราตั้งสติดีๆนะจัดการไปทีละปัญหาทีละปัญหามันต้องผ่านไปได้แน่ๆนะคะ ไม่ต้องไปกังวลใจมันมาก คือบางทีเราก็คิดในเรื่องที่มัน มันไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนั้น แต่เราก็ดันไปคิดมากนะคะ เพราะกังวลล่วงหน้านะคะ อันนี้ก็ฝากคนเกิดวันจันทร์ไว้นะคะ ปัญหาอะไรมาแก้ไขไปทีละเปลาะนะคะ ไม่ต้องไปกังวลจนเกินไป การเงินก็ตึงๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้จ่ายไม่ค่อยระมัดระวังมาก่อน วันนี้ก็เลยต้องหมุนเยอะหน่อยนะคะ มันเหมือนกับอันนั้นก็ต้องจ่าย อันนี้ก็อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่หรอก แต่ว่าน่าจะสามารถพอหมุนได้อยู่นะคะ ก็วางแผนดีๆก็แล้วกัน ความรักค่ะ คนโสดนะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาคุยกับคุณในวันนี้นะ คือบางทีเอ่อเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยอยากจะไว้วางใจเท่าไหร่ <laughs> เอ๊ะมาคุยเล่นๆหรือเปล่า มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วไหมแล้วมาคุยกับเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ค่อยๆดูกันไป อย่าเพิ่งไว้ใจคนแปลกหน้านะคะ ส่วนคนมีแฟนนะวันนี้อาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงเข้ามาเกี่ยวข้อง เราอาจจะรู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยไว้ใจแฟนเท่าไหร่อาจจะไปส่องเขาเยอะหน่อย อาจจะได้ข่าวคราวบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ก็ต้องประคับประคองกันไปดีๆ คือบางที ถ้ามันไม่ไม่ชัดเจน ก็ยังไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนที่จะไปพูดไปคุย อาจจะมีวิธีแบบว่าใช้วิธีแบบ ที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมาเพื่อจะแยบถาม <laughs> ข้อมูลนะ ดูเอาให้แน่ชัดก่อนค่อยคุยกันนะคะบางทีมันมันอาจจะเป็นแค่ความระแวงของเราเองก็ได้นะคะอ่ะว่ากันไป คนเกิดวันอังคารค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ แปดถ้วย แล้วก็ไพ่เดท คนเกิดวันอังคารในเรื่องของการงานถือว่าดีนะคะ คุณเองคุณจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละ วันนี้อาจจะมีข่าวดีมีเรื่องดีๆ หรือมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ซึ่งมันจะพัฒนาเอ่อซึ่งงานคุณจะสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ถือเป็นอีกเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสใหม่ๆก็รับเอาไว้นะคะ มันจะดีต่อไปในอนาคตอยู่เพียงแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อย คือมันจะมีเรื่องของความล่าช้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ต้องค่อยๆประคองไปนะคะ การเงินไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ อาจจะมีรายจ่ายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคนะคะ แต่มันก็ต้องจ่ายเนาะเออแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะ ถือว่าเอ่อถ้าเราคือมันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบหนักหน่วง แต่มันเป็นความรู้สึกเราที่เราอ่อนไหวกับปัญหาการเงินในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นกับรายจ่ายหลายๆรายจ่ายนะคะ ก็ต้องทำใจยอมรับนะคะ วางแผนการเงินแผนสำรองเอาไว้ก็ดีนะคะ ความรักคนโสดวันนี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเจอใครบางคนนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเพิ่งจะโสด เพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์เก่ามา แล้ววันนี้อาจจะคิดว่า เออ ฉันจะตัดแล้ว คุณอาจจะได้ข้อสรุปให้ตัวเองว่าคุณจะตัดอดีตสักที คุณจะปล่อยวางอดีต คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อาจจะเป็นวันแรกที่คุณจะได้ก้าวแบบว่าเอ่อออกจากอดีตพ้นสักที เป็นอิสระสักทีนะคะ ส่วนคนมีแฟนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าวันนี้อาจจะได้พูดคุยได้ตกลงกันว่าอ่ะโอเคเราจะเอายังไง คุณอาจจะได้ข้อสรุปในความสัมพันธ์ว่าคุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์ไป หรือคุณจะช่วยกันกับแฟนคุณเคลียร์ปัญหา แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะ นั่นหมายความว่าวันนี้ปัญหาในความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะจบลงนะ เราจะรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตของเรายังไงต่อไปนะคะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะออกในทิศทางไหนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธได้สองดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ เก้าไม้ คนเกิดวันพุธในเรื่องการงานวันนี้มีปัญหาจุกจิกอะค่ะนะอาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะในเรื่องของการที่จะแบบว่าการสื่อสารการพูดคุยอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ จัดการได้รับมือได้นะเพียงแต่ว่าเราเน้นที่ความละเอียดรอบคอบของเราด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญานะก่อนลงนามเอกสารพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบแค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะในเรื่องของการเงิน มีแต่เรื่องอยากจะใช้จะจ่ายนะคะ เออ คือบางทีต้องควบคุมใจตัวเองให้ได้นะคะ คนเกิดวันพุธ วันนี้เรา เราจะใช้เงินเยอะ เพราะเราจะตามใจตัวเอง เราจะ เราจะวุ่นวายอยู่กับการช้อปปิ้งนะคะ ทุกวันนี้ยิ่งช้อปปิ้งออนไลน์นี่แบบว่า อุ๊ย เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว ก็จัดการก็ซื้อมันทุกอย่างแล้วกัน อะไรประมาณเนี้ย ก็ควบคุมให้ดีเนาะ ส่วนความรักคนโสดเหมือนกับมีตัวเลือกเข้ามาเนาะแต่ว่าคุณค่อนข้างปิดกั้นตัวเอง คนโสดวันพุธวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ไว้ใจใครเลยนะ ใครมาคุยฉันก็ระแวงไปหมดเลย <coughs> ว่า อุ๊ย คนเนี้ยนะ ท่าทีดูดีจังเลย พูดเก่งพูดคล่องเชียวนะ ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวแน่ๆ อะไรประมาณเนี้ย ค่อนข้างปิดกั้นตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันอื่นๆก็ค่อยว่ากันนะคะ คือมันยังไงมันก็ไม่มีความคืบหน้านะคะ ในเรื่องความรัก ส่วนคนมีแฟนนะคะ ต้องอดทนค่ะหลายสิ่งหลายอย่างในความสัมพันธ์มัน มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเท่าไหร่ แต่ว่าเราเองเราก็ยังไม่สามารถที่จะออกจากตรงนี้ได้ <coughs> ก็ต้องฝากว่าอดทนกันต่อไปก่อนนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ The Fool <coughs> The Empress ราชินีดาบค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานถือว่าวันนี้สบายๆนะคะ การเงินก็สบายๆเช่นเดียวกัน แต่ว่า สบายๆในลักษณะที่ว่าก็ต้องแนะนำกันนิดนึงนะคะ อย่าประมาทรอบคอบให้มากขึ้น แล้วก็กระตือรือร้นให้มากขึ้นหน่อย คือบางทีเรา เราไม่ค่อยสนใจอะไรมากอะค่ะ เหมือนกับว่าเอองานงานเนี้ยในหน้าที่รับผิดชอบเราเราก็เออเออทำทำให้มันเสร็จไปนะบางทีเราอาจจะวางแผนเที่ยวอยู่หรือ <laughs> บางทีมันเป็นวันที่เราไม่ค่อยขยันนะคะเนาะแต่ว่าก็ก็ต้องให้กำลังใจกันว่าอ่ะโอเคเราถ้างานในหน้าที่เราไม่ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะคะ พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินใจทุกอย่างให้มันรอบคอบ แล้วก็เอาใจใส่ให้มากหน่อยทำเสร็จก็เสร็จแล้วก็ค่อยไปเที่ยวนะคะ <laughs> ว่ากันไป ส่วนการเงินก็สบายๆอย่างที่บอกมีใช้มีจ่าย อาจจะเน้นในเรื่องของวันนี้อาจจะได้ซื้อของเข้าบ้านเยอะหน่อยนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการกินการอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคุณจ่ายได้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีปัญหา ความรักค่ะ คนโสด มันเหมือนกับว่าคุณเองคุณ คุณก็ยังอยากที่จะโสดแบบนี้นะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องความรัก อย่างน้อยในวันนี้เราอาจจะคิดว่าเออฉันไปจัดการเรื่องอื่นก่อนดีกว่า ฉันโฟกัสเรื่องอื่น ฉันไม่อยากสนใจเรื่องนี้ อาจจะยังเข็ดกับเรื่องราวเก่าๆ ยังรู้สึกเหมือนกับว่าเออที่มาคุยก็อาจจะยังไม่ใช่ประมาณนี้ไม่คืบหน้านะคะวันนี้ ส่วนคนมีแฟนความสัมพันธ์ก็จะตึงเครียดหน่อย คนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังท่าทีของเราในวันนี้นะ ท่าทีที่กดดันบางอย่างแฟนหรือเปล่า เอาแต่ใจเราไหมนะคะ พยายามควบคุมชีวิตเขามากเกินไปไหม ต้องยืดหยุ่นให้มากขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ส่วนคนที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ วันนี้ปัญหาก็น่าจะยังอยู่เนาะ อาจจะไม่ได้พูดได้คุยได้เคลียร์ก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ Hangman The Hierophant นะคะ The Star วันนี้การงานค่อนข้างนิ่งนะคะ แต่ว่าคิดว่าคนเกิดวันศุกร์เอง ต่อให้มันนิ่งยังไง คุณเองคุณก็มีวิธีจัดการนะคะ อาจจะเป็นวันที่เราต้องนำแผนการของเราอ่ะมาดูใหม่ซิ มันบกพร่องตรงไหน ผิดพลาดตรงไหน ทำไมมันดูนิ่งๆเงียบๆ ทำไมจะทำอันนั้นก็ติด อันนี้ก็ขัดอะไรประมาณเนี้ย คิดว่าอาจจะต้องมาเคลียร์ มาสะสางในเรื่องแผนงานใหม่นะคะ ว่าโอเคหรือยังเนาะ แต่ว่าคิดว่าคุณจัดการได้ มีคนคอยช่วยอยู่นะคะ เราปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ในส่วนของการเงินก็มีพอใช้พอจ่ายสบายๆค่ะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณด้วยซ้ำนะ หรือถ้าคุณเดือดเนื้อร้อนใจ ก็ยังมีผู้ใหญ่คอยที่จะช่วยประคับประคองช่วยแก้ปัญหาให้อยู่นะคะ การเงินเรียกได้ว่าวันนี้ก็เอาตัวรอดได้สบายๆเลยทีเดียวค่ะ ความรักคนโสดน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ คนนี้เป็น เอ่อ วันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ ที่ก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะ มันไม่หวือหวานะคะ คุณยังรู้สึกเหมือนว่าคุณมีความสุขกับความโสดของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่รีบร้อน อยู่ในโลกส่วนตัวของคุณ คนอาจจะอยากมาคุย อยากจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ คุณก็เปิดกว้างนะ คุณเปิดใจรับ แต่ว่ายังไม่อยากพัฒนา ยังไม่อยากที่จะรีบร้อน ผูกมัดอะไรนะคะ คุยไปเรื่อยๆนะคะ สบายใจค่ะ อยู่คนเดียวก็สบายใจ <coughs> ส่วนคนมีแฟน ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ แม่หมอมองว่ายังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างมีชีวิตของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากไปนิดนึง เราต้องใช้เวลาร่วมกันให้มากกว่านี้นะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ มีปฏิสัมพันธ์นะ มีการใช้เวลาร่วมกัน พูดคุยกันให้เยอะมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ เราอยู่แบบนี้เราก็ดีแล้ว เราไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้ เออ เขาเองเขา เขาไม่ต้องทักมาก็ได้ ไม่เป็นไร ฉันมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดีในวันนี้ แต่วันต่อๆไปเราไม่รู้แหละ เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง เราไม่รู้ว่าเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่า แฟนเรานะคะ เขาอาจจะอยากได้ความโรแมนติก อาจจะอยากได้ความห่วงใยเอาใจใส่จากเรานะคะ ก็ ก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองกันหน่อยนะคะ ไม่ใช่มีความสุขอยู่กับตัวเราอย่างเดียวเนาะนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ สิบไม้ค่ะ สองถ้วย อัศวินถ้วย คนเกิดวันเสาร์การงานวันนี้หนักเหนื่อยนะคะ มีเรื่องต้องทำเยอะแยะ เรียกได้ว่าเช้ายันเย็นนี่ เอ่อ ไม่ได้เงยหน้าเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอดทนนะคะ เอ่อ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทุ่มเทในวันนี้ในอนาคตมันจะดีแน่นอนนะคะ การเงินก็สบายๆค่ะ มีใช้มีจ่าย คนที่เดือดร้อนนะ เพื่อนฝูงคอยช่วยอยู่นะคะ เพื่อนฝูงคนที่คุณรัก คนที่รักคุณนะคะ เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีการเงินสบายๆความรักเนี่ยดีมากนะคะ สำหรับคนโสดน่าจะเจอคนถูกใจได้พูดได้คุย คือเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากคุยกับใครเราก็จะได้คุยกับเขาสมใจนะคะ หรือบางทีเราไม่ได้อยากคุยกับใครแต่มีคนอยากคุยกับเรา พอเราคุยกับเขาแล้วเราก็รู้สึกดีนะ มีโอกาสพัฒนาด้วยนะคะ ถือว่าดีนะ แล้วก็ในส่วนของคนมีแฟนแม่หมอมองว่ารักกันดีได้พูดได้คุยทุกสิ่งทุกอย่างโอเค มีความสุข ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เข้าใจตรงกันเข้าใจกันดีมีความสุขมากฟินค่ะวันนี้นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ คนเกิดทั้งเจ็ดวัน พรุ่งนี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ